ครับสวัสดีครับ จุงกะจุงกะแมวบองปูนครับ วันนี้ก็ พามาเล่นที่ ทุ่งนาครับ นี่เราก็อยู่ทุ่งนาครับคือเก่าครับ อาชีพบ้านๆกับผู้ชายบ้านๆครับ วันนี้ก็เราได้แวะมา เล่นกับอมเนียนะครับนี่ครับ คนนี้คือเน็ตไอดอลของผมนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ นี่คือ เกษียณมายังเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูครับ นี่ดูตัวอย่างเลยครับ คนอะไรจะขยันขนาดนี้ครับนี่ถ้าไม่ขยันไม่เป็นตัวอย่างให้ผมแน่นอน นี่คือเน็ตไอดอลคนดังครับ บ้านตาเมาครับอันนี้ก็เนี่ย เลี้ยงควายกี่ตัวแล้วอุ้ม
6 ตัวแล้วครับ
หกตัวแล้วเนาะโอ้ใส่สบายชิวๆตอนนี้ก็ร่างกายก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับนี่ ครับโคกหนองนาครับอาณาจักรของอมเนียนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะขยายฟาร์มหมูครับเนี่ย กี่สาวนะอุ้ม
24
24สาวครับ มี2โรงเรือนเลยครับ <laughs> อันนี้โรงเรือนที่3นะครับ สาขา3ครับ นี่ครับ มาดูชีวิตการ จูงครับเนี่ย ดูครับเนี่ยดูครับ บ้านๆครับบ้านๆ ก็ความสุขของคนบ้านนอกก็มีแค่นี้แหละครับ นี่คือความสุขที่แท้จริงครับ เนี่ยฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านรีสอร์ทอย่างเดียว นะโอ้โหจูงมาครับนี่ก็มี ลูกวัวโอ้ลูกหมูครับ ฝั่งนู้นก็กำลังเดินตามครับ ผมอยู่ตรงหน้าตุกแหนง อ๋อเดี๋ยวจะเอามอไซค์ออกแล้วเนี่ยอันนี้ก็ มีสระมีบ่อโหกินของกินเพียบครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นปลาธรรมชาติปลาเลี้ยง แต่ตอนนี้น่าจะเป็นธรรมชาติอมเนาะ
ทั้งเลี้ยงทั้งธรรมชาติเลยอยู่ด้วยกันเลย
ทั้งธรรม อยู่ด้วยกันหมดครับดูบรรยากาศรอบๆครับเนี่ย เดี๋ยวเราไม่ได้มองอยู่ข้างหลังเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวกระใบมาชนครับนี่ ชีวิตบ้านๆครับ ก็มีแค่นี้ครับ เนี่ย ก็ใครที่คิดถึงบ้านครับช่วงนี้ปีใหม่ก็คงจะ คิดถึงกลิ่นโคลนสาบควายนะครับ ช่วงนี้ก็ บรรยากาศบ้านนอกเราก็มีแค่นี้ก็คนกรุงเทพก็ตอนนี้ก็กำลังจะกลับ จาก กรุงเทพกันครับ จากหนุ่มโรงเงินโรงงานก็คิดถึงบรรยากาศบ้านนอกครับเนี่ย ที่ใคร ใครหลายคนอาจจะคิดถึงนะครับ ก็ตอนนี้ก็บางคนก็นับวันที่จะรอกลับบ้านแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ นับวันรอกลับบ้านครับ หนุ่มสาวโรงงานครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องตำน้ำพริกข้าวสารเอาไปกินต่อครับ นี่ครับ บ้านๆครับ